ดูดิ
โอ้ยพี่จูนมาแล้วนะ
โอ้โห โอ้โห
ตอนซ้อนเขา
โอ้โห
โอ้ยไปยุ่งกันโหลด
ไปยุ่งกันแล้วกันไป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 
นี่
ทำไมพี่จูนเพิ่งมาเนี่ยพี่จูนน่ะ
ยังไม่มัดผมเลยค่ะอีกคนน่ะ
ใครจะทำผมให้อ่ะ ฮะ ฮะ พลอยไม่ได้นะพลอยกลัวนะแต่ว่าเพชรไม่กลัวนะ นั่นน่ะ โคตรน่ะโอ้ ดูอะไรอ่ะลูกไฟหน้าบ้านมีบ้านไหนยายเปิดไฟหน้าบ้าน ฮะ มาดูใกล้ๆเลยเหรอ เอาไฟตรงนี้อยู่ไหนอ่ะ ไฟตรงนี้อยู่ไหนคะ ไฟหน้าบ้านเราไม่มีเหรอ ฮะ ไฟหน้าบ้านเราอ่ะ
ระวัง
พี่พิมพ์ได้อะไรมา อ้าว ไฟดับเหรอ ค่อยเปิดไฟหน้าบ้านก่อนนะ
มันไม่มี
อ้าว เหรอ
มันไม่รู้ว่ากดตรงไหนมันน่าจะเสีย
เออ ยายเรามาเราไปวัดมาเนี่ยนะมันยาย สวัสดีนะยาย ยายสวัสดีแฟนคลับนะ
คือบอ
คือ
ซื้อมาหันนี่เอาหนูหนูหนูคือหนูคิดไว้ว่าหนูจะกลับบ้านใช่ไหมแล้วหนูไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเยอะ
เออ เออ
แล้วทีนี้มันแบบมันมีแต่เสื้อสั้นๆเป็นเสื้อครอปเสื้ออะไรอะนะ
เออ
หนูบันนี่ก็เลยให้อีหลาลงไปซื้อ
ใครเป็นคนเลือกเนี่ย
อีหลา
โอ้
อีหลาอีพิมพ์ ตุ้มนี่เลย บังคับกันใส่อันเสียคือ
บอก
ว่าอยู่เป็นทีม
กันไหม
เออ
ขาวกันไหม
ต่อไปจะเป็นของยายแตนนะเนี่ย เนี่ย ใส่ครั้งเดียวก็จะเป็นของยายเลย
เราไปแต่งห้องมันไหมล่ะ ห้องเธอเสียมาเอาของไปแต่ง
สวัสดีปีใหม่ค่ะวันนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นักงานอวยพรให้แฟนคลับยายแตนใจเกินแสนหน่อย
เดี๋ยวเราให้ ป๊าดเอาเลยเหรอเอาก่อนเลยเหรอ
เอาเลยเอาก่อนเลยอ่ะ เอาก่อนเลย
ขอบคุณที่ติดตามเพจ
อ่า
เยายแตนใจเกินแสนนี่กี่ปีแล้วอุ้ยหน้าสดมากค่ะเพิ่งเช็ดหน้ากำลังจะแต่งหน้า
กี่ปีเนาะ กี่ปีเนาะ
สวยมากอันเสื้อมันตัวใหญ่มันมีแต่ไซส์นี้
ไม่รู้อะ น่าจะเป็นสองปีแล้วมั้ง
แต่ว่าเขาทำดีดี
สองสามปีนี่แหละแม่ว่าเนาะเหมียวเนาะ ของแม่เพจแม่เพิ่งเปิด
ไม่แต่จะไปแต่งที่นู่นก็กลัวเหงานะ
สามปี อืม เดี๋ยวจะตามไปไม่ต้องกลัวหรอก
สามปีก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามให้กำลังใจแม่นะคะเพจพี่แตนใจเกินแสนอันเฮ็ดมาตั้งแต่อันกับว่าขั้นนี้มีเพจพ่อยล่ะเนาะเฮ็ดมาก่อน
บ่แต่เฮ็ดแตะก้อนบักพริกปูนเฮ็ด
อืม
ก้อนสิได้เฮียนบ้านหลังนั้นเออ
ถ้าปลูกผักปลูกหยังอีกเออก็ติดตามมาตั้งแต่พุ่นจะมามาฮอดตอนนี้ก็
สามสี่ปี
เลี้ยงหลานจังซี่เนาะค่ะก็ ผ่านไปอีกปีแล้วค่ะแป๊บๆสิ้นปีแล้ว
อืม
ก็ขอให้ ปี ใหม่ที่จะถึงนี้ขอให้แฟนเพจ
อืม
ลูกเพจ ของแม่แตนมี สุขภาพแข็งแรงเลยจ้าการเงินการ
อืมอืม
งานมั่นคงมีหัวใจที่แข็งแรง
อืม จ้า อืม
ที่สำคัญ อันใดที่มันผิดพลาดไปว่าว่าสิเป็นคำพูดกิริยาวาจาท่าทางอันไหนที่ไม่ถูกต้องที่ผ่านมาทั้งปีอะไรเงี้ยก็จะแบบเออจะ ขอขอโทษขออภัยกับ พี่ๆแม่ๆลูกเพจคุณยายทุกท่านด้วย อันของเพจเจ้าเด้
อืมอืมโอเคก่อน
เออให้ทางเทียมีแต่แบบว่าเว้าแบบเว้าว่ามวนสิ
คนมันกับ อืม เออก็มีหลายอารมณ์เนาะอืม
เออ ก็ก็ขอโทษให้อภัยกันเนาะมันก็มันก็เริ่มต้นใหม่ถ้าหนาเหลืองอีหลีขอโทษ
มันมีขึ้นมีลง เออ
บ่
คอยบ่
โทรศัพท์นี่
เอาใส่เปิดใส่
มันกดตรงนี้
เอาบ่
นี่
เออเนาะ เฮ้ยเนาะ โอ้โหเห็นเหมือนเลย
หน้าแลว่าซั่นมานี่
อืม
เออ
อืมมีแฟลชมีอะไรหน่อยเนาะ
ค่ะขอบคุณที่เขามาเบิงจริงๆมันก็อยากสิบอกว่ามันก็เกิดรายได้ล่ะจริงๆแล้วได้ได้รายได้คันบ่มีผู้เบิงมันก็บ่ได้เงินดิแม่
อืม แมนไปตัวเพิ่นบ่ได้ดอก
เออแต่ว่าแต่ว่าสิบอกว่า เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาเนี่ยนะ
แม่
อยู่น้ำรถไถบ่แล้ว
โอ้ยนี่กับ
ใครใครใคร
นี่กับแม่
โอ้โอ้ โอ้เหรอลูกโอ้นี่กับพ่อดิ
ใคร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 พูดหน่อยสิ
จุน
ให้พี่จุนเอาของยายเอาของพ่อกับของแม่มา ของยายนั่นน่ะ
ไปเคาะประตูมูเทิร์นแปดเทียแล้ว อันนั้นฉันเอาข้าวกล่องไปไว้เผื่อว่าเดี๋ยว
เอฟ พูดว่าเอฟเสื้อแอลดีหน่อย
ตู้เย็น ข้าวกล่อง เผื่อว่า
ก็คนเฮาก็จังซี่ล่ะครับพี่น้องเออ
สวัสดีปีใหม่ค่ะขอให้มีแต่สิ่งดีๆค่ะมีความสุขจ้า
อืมนะนะอันนั้นพี่สาวแม่อีกเด้นั่นพรผู้นั้นผู้หนึ่งอัน อันนี้ก็ส่งอันซอยอุดหนุนแม่ตะใดมานี่เนี่ย
อืม
สวยเหลือจุนเจือกันจนว่ามาฮอดมื้อนี้
แม น มันก็
ไปแป๊บผ่านไปอีกแล้ว
ใช่
อืม
แป๊บเดียว
ผ่านไป ผมก็คิดว่าอายุสิหลายขึ้นอีกได้บาทนี่เนาะ คนเฮาก็สู้ไปพี่น้องปีใหม่ปีเก่าสู้คือเก่าหาเงินหาคำให้มันได้หลายๆไผก็ได้อยู่ดีมีแห้งแม่ฤดีเอ้ย
มันก็ แม่นไปเฮ็ดหน้าเฮ็ดหยังก็ให้มันได้เขาหลายๆไผเฮ็ดไร่เฮ็ด
จ้า
อิหยังก็เฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันก็
อืมเป็นราคาดีๆมีแต่
หลายแม่นปลูกผักปลูกหยังก็ขายงามจั่งซี้แหมจ้ะ
อืม
เท่านั้นตัวเนาะ
จ้าเท่านั้นล่ะ
จริงๆอ่ะไม่ต้องเครียดค่ะคน เฮาสิอายุยืนก็คือเฮาต้องเครียด
อันนี้ก็บัดนี้ก็มื้อนี้มาส่งท้ายปีเก่ากับลูกเด้แต่ว่าลูกเขยอยู่ร้อยเอ็ดอยู่สิได้พ้อกั่นเมื่อไหร่เฮากับลูกเขย
แม น มือมืออื่นขนาดสิกลับพอกันเนี่ยล่ะ
มื้ออื่น เออมื้ออื่นก็สิได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันลูกเต้าเขา บัดนี้ มื้อนี้ก็สิอยู่กับลูกสาวก่อน เออมามาส่งท้าย
บอกมื้อนี้บอกเคยบอกเพิ่นไว้แล้วว่าอั่น อยากอยากให้ลูกมาไหว้พระธาตุ
อืม
จังซี้นะ เพราะว่าอั่นมื้อนี้ก็อยู่ลานลานศรีสัตนคราชพอดี
มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้สิสิหอมแก้มส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้ปีใหม่ก็ให้แต่ขอแต่
อ่า
ขอแต่สิ่งดีๆให้ร่ำให้รวย
อืม
ให้คนฮักคนหลงคือเก่านี่ล่ะฮักหอมกันฮักอยู่นำกันไปเอาผู้ละสองร้อยก็พอละอายุเอ้าหอมกัน
อืม
อืมหอมแทนละเด้อพี่น้องหอมหอม
ติดตามจนแม่แม
อืม่
ขอบคุณค่ะ
หอมแก้ม
อาจีก็อยู่น้ำไอายพุ่นล่ะ
หอม อาจสิก็อยู่นำอ้ายก็สิพ้อกันมื้ออื่น มื้ออื่นก็จั่งสิพ้อลูกเขย
ใช่แกแกเล่นร้อยเอ็ดน้องเพชรก็จะกลับว่าสิกลับบ้านมือไกลคือกันนั่นก็ได้
อืม แม่น
ไกลอยู่ไกลแล้วมันมันยาก มันเดินทางยากค่ะบ่ได้ไปบ่ได้มาหากัน
อืม
พี่น้องอยากเห็นโมเมนต์ดีๆก็ ก็จังเบิ่งเด้อมันมันพอกันพุ่นล่ะ
อ่า ป้าเหมียวไม่มัดผมคนนั้นเลยเอามามัดผมหน่อย
น้องเพชรน้องเพชรมาทำผมก่อนปะ น้องเพชรกับพี่นิรินทร์มา
วันนี้พาท่านสจกับคุณนายเหมียวมาเที่ยว ต่างอากาศกับน้องลิลินกับพี่มาวินด้วย
นัดกันไว้โดนแล้ว
เออ
นัดกันว่า ไปทำบุญกับหนูไหม
อืม
ชวนกันไว้ตั้งแต่
ที่จะบอกว่ารักว่าวัดชูวะกระโดดบ่อย
หมู
ขอจบเพลงอ่ะขอจบเพลง
ลับชูวับ เอาเราอะไรวับชูวับอีกแล้ว
วัดชูวะกระโดดไปเยอะเยอะเยอะ
อะไรที่ชัวร์
คนที่จะไม่
ไม่
ไหน
ไหน
ร้องให้ฟังหน่อย
จะอยู่จะได้ทำไมเที่ยงกัน
ใครเถียงกัน
เที่ยงกันในอาเดีย
ใครเถียง
อาเจีย
ใครเถียงพ่อกับแม่เหรอ
พ่อกับแม่
เถียงกันเหรอ
เที่ยงกัน
ใส่ไฟเขากับบ่แห้งเรา
เมื่อไหร่
มาบอกเขาบ่ให้เถียง
จะไม่ เขาร้องว่าจะไม่ทิ้งกัน
ทิ้งกัน
เออไม่มีลูกคอด้วยเหรอ
อ่า อ่า
ทิ้งกัน
กัน